คนตั้งใจจะทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ในพระพุทธศาสนา จะเป็นวัดไหนก็ตามไม่เฉพาะวัดท่าซุง คิดว่าวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้เดือนหน้าเราจะไปทำบุญตรุษ เราจะไปทำบุญสงกรานต์ เราจะไปทำบุญวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชา เราจะไปทำบุญวันเข้าพรรษาวันศาสตร์วันออกพรรษาและวันทอดกฐินอย่างนี้เป็นต้น ตั้งใจไว้ว่าเวลานั้นถ้าถึงเวลาแล้วจะไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งใจเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมติว่าตั้งใจจะทำบุญวันสงกรานต์ ว่าวันสงกรานต์ปีนี้เราจะจัดอะไรดีไปทำบุญกับพระที่วัด จะเป็นวัดไหนก็ได้ตั้งใจไว้แน่นอน ตั้งใจไว้ด้วยความจริงใจ ถ้าตั้งใจไว้จริงๆอย่างนี้อานิสงส์ย่อมเกิดทันที คือบุญย่อมเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเจตนาหังภิกขเวปุญญังวทามิ ที่ได้กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุญเกิดทันทีที่นึกตั้งใจว่าจะทำบุญ